แล้วยิงใครอ่ะ
ยิงกูไงมาเดกูไงมาเดอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยเลือกชาร์จยิงเข้าตัวเองนะเว้ย
กระสุนมานะกระสุนมานะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเหลือแค่สุดท้ายไอ้ที่นี่
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
โง่เนี่ย
สอง
มาแล้ว
ได้ย้ายอะ
สามกดอ้าวเหี้ยกูหลุด
โอ้
กูกดรัวเกิน
อ้าวออกเลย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 
โอ้
<laughs>
เห
ทดสอบี้ระบบหน่อยดิ
ย
ไม่ออก
เฮ้ย
เอาออก
เรียบร้อย
<laughs> หมด
เนี่ย
สตรีมเมอร์ไร้จุดมุ่งหมายคนดูก็ไร้จุดมุ่งหมายตามไปแล้วกัน
เฮ้ยมัน มันจะมีคน stream เอ็น พี ซี อีกเหรอ
อะไรวะ
<laughs>
stream เอ็น พี ซี
stream เอ็น พี ซี เป็น My Morales แม่งยืนอย่างนี้มาแปดสิบชั่วโมงแล้วเนี่ย
ใช่เหรอมันคืออะไรวะอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เออ
หรือว่าเราไปเรียนเรียนวิธีการสร้าง map Minecraft เอ้ย map Roblox
แบบเราบอก
แล้วก็หลอกตังเด็ก
ตามใจฉันนะ <laughs>
แบบ ซื้อไฟฉายเก้าเก้าเก้า Robux
ก็
<laughs>
แล้วก็ทำทำแบบให้มืดที่สุดอะ
<laughs>
ต่อให้มึงปรับ brightness จนสุดก็ก็ไม่สว่าง ยกเว้นมือต้องใช้ไฟฉายนี้ไร้จุดมุ่งหมายว่ะ
เฮ้ย SPINDOWN กูเข้าแล้วไอ้สัตว์ russian roulette
เฮ้ยเออ
มา
เฮ้ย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 
เฮ้ยมีไรบาร์ป่ะวะ
ลองว่า กูกูเข้าไปแล้วอ่ะมันต้องเล่นกับเพื่อนเท่านั้นอ่ะ มันมันมันไปเปิดโต๊ะเปิดโต๊ะเล่นด้วยไม่ได้
มาดิเนี่ย ใช่เหรอ
จบ
ไหนอะไม่เห็นพี่ปอเข้าเลยอะ
เข้าแล้วเนี่ย
นี่ไงปออยู่เนี่ย
ไม่ใช่ระหว่างพัฒนาตัวเองกับหาความสุขให้ตัวเองมันคนละเรื่องกันหรือเปล่า
เล่นยังไงวะ
ไอ้เชี่ยมนุษย์
แต่ว่า
มันเล่นยังไงอะมันเล่นยังไงอะ
มนุษย์เราต้องเลือกความสุขนะเว้ย ไหนพี่นนท์อยู่ไหนอะ
ไม่เนี่ยแต่มันเพิ่งเพิ่งเริ่มหน้าใหม่
เนี่ยผมเป็นผมเป็นมิโดริยะอิซุคุนะ
เฮ้ย เอาว่ะวิโดเรียกูเป็นไอเบียว
ลอง login แบบ
ไอเบียว
เป็น
ไม่ไม่ใช่
โกโจ
ไอเมด
กูเหรอไอเบียวเนี่ยไม่
เข้าได้
กูกู <laughs>
ไม่ใช่กูเหรอ
กูเป็นไอเมด
ไอ้นี่ก็เบียวงั้น
ลอง login แบบถ้าเขาได้ก็ไปเล่น
แก๊งสามเบียว
เออ
เฮ้ยสาวมันกระโดดให้ ไอ้สาวชวนเล่นเหรอ
เนี่ยไอ้เฮียดูดิเห็นปะ
เล่นไงอะ
ชุดกูแบบว่างบหมดอะ
ไหนพี่ปอนนี่นี่นี่โดดอยู่เห็นมิโดริยะอิซุคุไหมอยู่ข้างบน
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมิตุเรีย
<laughs> มิโดริยะโชหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นไงวะอ๋อเนี่ย กดดิ
ไอ้นายกด F
พี่นัทพี่
เล่น map อะไร
เอาไอเยิร์ดไอเยิร์ด
นายเยอะ
map map มันชื่ออะไรเนี่ย
เยิร์ดเยิร์ดเยิร์ด
เยอะ
เข้ามาแล้วนี่
กด F
เอฟ
เออ
F อะไรมันมี
เดี๋ยวมันมาเล่นใน iPad
F ให้กดที่ไหน
<laughs>
<laughs>
มึงเอาคีย์บอร์ดต่อดิ
เนี่ย
โอเค
มา มาแชท
เล่นไงนี่
ไม่ดู
กระสุนปลอมสามกระสุนจริงหนึ่ง
อ๋อโอเค เล่นเหมือนไอเกมไอ้นั่นใช่ไหม
เฮ้ยโอ้ยซูม first person มันมันมันกว่า first person
เฮ้ยเออเอาแล้วกดไงอ่ะ เฟิร์สมันกดไม่ได้เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า มันไม่เป็นเมาส์อ่ะเอ้ากูกดเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอากด อ้าวพ่อมึงไงไอ้สัส อะไรอยู่ดียิงกูเฉยเลย
อ้าว
<laughs>
มันก็เหลือแต่กระสุนปลอมแล้วนี่ทั้งนั้น
ไม่มันมีกี่ลูกเมื่อกี้
เมื่อกี้มีสี่
เมื่อกี้มันมีมันมีสี่ลูกจริงหนึ่งเนี่ยก็กระสุนจริงออกไปหมดแล้วป่ะทั้งนั้น
อ้าว
หมดหมดแล้วหมด
เหลือกระสุนปลอมหมดแล้ว
เออใช่
สนุกแล้ว
เฮ้ยโอ้ยทำไมอ่ะทำไมพี่นายเป็นลูกซองอ่ะ
มันเป็นเอ้ย
มันเป็น skin พี่
ไอ้นี่เคยเล่น
ไอ้ที่นี่เคยเล่นหรอ
นี่กูชูดเลย
ไอ้นี่มันเคยเล่นแล้วทำเป็นแบบเล่นยังไงกูถาม
ไม่ครับเฮีย เฮ้ยทำไมได้เลือด
อ๋อเป็นมันเป็นระบบระบบสุ่มกระสุน ถูกปะ
ถูก
เหมือนเหมือน Russian roulette ใช่ปะ
ถูกแต่กูไม่รู้เล่นไงวะ เอ้ยมันยิงพี่นนท์ไหม
อ๋อเนี่ยถ้า ถ้ายิงแล้วออกแบงค์อ่ะ
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหเหี้ย
ถ้ายิงแล้วออกแบงค์
โอ้โห
เท่
อ่ะยิงตัวเองออกแบงค์แล้วจะได้ยิงซ้ำไง
กระสุนจริงสี่กระสุนปลอมสอง
ยิงตัวเองทำเหี้ยแล้วยิงคนอื่นดิวะ
ก็คือมันมีการให้เล่นนะเล่นการ์ดได้
ลองเล่นดิ ยึดมี
การอะไรวะน่ะ
กระสุนปลอมออก
เช็คเช็คเช็คว่าลูกลูกอะไรเมื่อกี้ปลอมออกใช่ไหม
ปลอมออกไปหนึ่ง
อืมเบเกตปอมออกเลย
มันรีไปแล้วไม่ใช่อ๋อ
แล้วกูยิงไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
อะเด เฮ้ย
เอ้าเลือกช้าเกินเหรอ
นี่ไง เอ้ย
อ่า กูเลือกช้าเกินไอ้เหี้ยเอ้ย
Dealer take the next shot
มันต้องกด Q E F มันต้องกดกดคีย์บอร์ด
อืม
อามาดิ
แล้วยิงใครอ่ะ
ยิงกูไงมาดิกูไงมาดิอุ้ยเหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวดิมัน ลูกความออกไปหนึ่งลูกจริงออกไปสองหรืออะไรวะหรือสองป่ะ
สองมั้งไม่รู้ว่าจำไม่ได้
ยิงตัวเองเหรอเล่นการ์ดอะไรวะ เฮ้ยกระสุนย้อนกลับว่ะไอ้เหี้ยใครไปยิงไอ้แก๊กอะไม่ไม่มีใครยิงหรอก
แม่ อุ้ย พ่อมึงอะ
<laughs>
<laughs>
ไอ้แก๊กมีสะท้อนอ่ะ เข้าตัวเองใช่ปะ
มาเข้า
ใช่เข้าตัวเองเข้ามันด้วยแหละแต่ก็
เข้ากูด้วย
อ๋อก็ กูเติมเลือดครับฮัลโหล
เฮ้ยเริ่มเป็นแล้ว เริ่มเป็นงาน
ยิงมึงอะฮะไอ้นายมึงโชคดียังว่าแบงค์อีก
เดี๋ยวยิงกูเลยเพื่อน โอ้
<laughs> ก็มือกูกัดกันอยู่สองคนเลยนะ
เหลือ หมดแล้วปะวะ ไม่ดิยังเหลืออีกอ้าวไอ้นี่จะตายนี่ลาก่อน
หมดแล้ว
อ้าว
เรียบร้อย
ร้องหมดแล้ว
เรียบร้อย
ไปเล่นเป็นแล้วว่ะโอ้โห
<laughs> ใช่ใช่
โอ้โห
โอ้โห
ยิงตัวเองพี่นายเชื่อผม ไม่ไม่โชคร้ายหรอก
มาดินัดหนึ่งมา
โป้ง
โป้งดิ
อื้อโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อีกทีนึง
อีกทีนึงมา
<laughs> โป้ง
เอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยมีมีกี่ลูกวะห้าลูกเมื่อกี้ใช่ไหม
กูตาย ลูกเดียวแต่ลูกเดียวออกกับกูไปแล้ว
ไหนวะ
อ๋ออันนี้มัน
เฮ้ยเอสเอ
อืม
โต๊ะที่ตีทีละยี่สิบห้านี่หว่า
สมามาแต่คี
ในเอสมาราคี
ไหนวะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยเอสมาจากคี
กูตก
เขายังไม่ตาย
มึงดูที่หลังดิเหี้ยมีเปล่า
เราบอกเลย
มีโดนัท
เราบอกไปแต่ลูก
ไม่มีรอย
หรือเปล่า
เดียว
เนี่ยเออมึงรีบกดนะเว้ยเดี๋ยว
เออนี่ไง
เอายังเอายัง
แต่กล้องมายังอ่ะ
กดลองมานี่
หนึ่ง สองสาม
ตัวแล้ว
ระยะ
กด อ้าวเหี้ยกูหลุด
โอ้
กูกดรัวเกิน
อ้าวออกเลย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 
โอ้
<laughs>
เอาจริงไปสร้างโต๊ะ
กูเหลือจะ กูเหลือจะเกลื่อน
เฮ้ยโตโตห้าว่างอยู่โตห้าว่างอยู่เร็ว
private ฟรีนี่พี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เร็วเร็ว
มามา
อ๋อเนี่ย
หนึ่ง
พร้อมยังเนี่ย
หนึ่งสองสามกดทีเดียวนะ
สอง สาม
อ้าม
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไป
โอ้ย
แต่พรุ่งนี้อยากอยากมีเพื่อนเล่นเหรอจ๊ะน้องสาว
เอ้ย
เฮ้ยสนใจรับเมดไปเล่นด้วยไหม
ไม่ไม่มีเพื่อนไหมไม่ไม่มีเพื่อน
ไอ้นายเปิดไมค์ไอ้เหี้ย
ใครเปิดแก๊กเหรอ
ไอ้นาย
วิ
ถ้าพี่ถ้าพี่ปอนยิงตัวเองอ่ะ จะมีโอกาสยิงได้เพิ่มอีกหนึ่งรอบมันจะมีให้เลือกยิงตัวเอง ยิงคนอื่นแล้วก็จั่วการ์ด
เอาการ์ดที่ขึ้นเอาการ์ดทำอะไรวะ
มันก็มี skill อ่ะ
เฟก
กูใช้การ์ด คืออะไรอ่ะ เอ้า โอเค
ก็คือยิงยิงยิงทิ้งลูกหนึ่งอะนะปะ
นี่กูยิงทิ้งเลยกูคนจริงพออ่ะอ้าวไม่ได้ยิงทิ้งเหรอวะ
ยิงใครยิงตัวเองเหรอ เอ้า
เออ
แอดไปสองอะไร
ยิงตัวเองเหรอ ก็คือแบงค์ไปสองแล้ว
อีกนัดไป อีกนัดไป
ถ้ายิงตัวเองอ่ะแล้วออกแบงค์อ่ะมึงรอดมึงได้ยิงอีกรอบหนึ่งแต่ถ้า ยิงตัวเองเหรอ
เอ ออ้าวไอสัตว์ออก
พอยิงพี่ปอน
อ้าว
กูเจอกัน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
รอถึงเทิร์นกูก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้ห้าลูกแบงค์ออกไปสองใช่ปะ
แบงค์ แบงค์สองลั่นหนึ่ง
ก็มึงไง ไม่ต้องพูดเยอะ
ก
นี่ไงูสัตว์
ไอ้เหี้ยเอ
มึงอยู่ตรงข้ามกู้
ย
แต่พี่นนท์อยู่ตรงข้ามผมนะ
ใช่เหรอ
มันสุ่มเหรอ
โอ
โอ้โหจริ
้ย
กูไม่ได้ใส่
งสองปลอมหนึ่ง
เฮีย อดี
โอ้โหแล้วแจ็คได้
อดี
It's my turn
เฮ้ยแบงค์นะเว้ย ดวงอาจจะเน่าก็ได้ ออกแบงค์อะออกแบงค์อะเชื่อกูดินี่ไง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ยิงสองลูกแล้วอะ
อ้าวไอ้เหี้ยเราก็โดน curse เฉยเลยอะไรวะ
นี่ไงศาสตร์
ไอ้เหี้ย
ไอ้ได้แดด
โดนซองกำนัน
โอ้ยนั่งเล่นที่โต๊ะอยู่เลยล่ะ
เฮ้ยตายเลยเหรอทำไมตายเลยอ่ะ
พี่ปอนคือตัวห้อยอีกแล้ว
เหี้ยตายเลย
กูโดนตาแรกไปแล้วว่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงดิเป็น
เฮ้ย
skin อยู่
ถ้าว่ากูเบียวอ่ะนนท์มึงก็หนักกว่ากูเยอะเลยนะเพื่อน
เออเฮียเราเพื่อนคนไหนดีวะ
กูเปลี่ยนแล้วเพื่อน
เอ้าไอ้นนท์ไอ้เหี้ยกูเห็น
มึงมึง
อุ้ย
มึงไม่ได้ด่ากูเบียวแล้ว
กูเห็นหัวมึงหัก
กูมาละ
กูเห็น กูเห็นคอมึงหักไอ้เหี้ย
<laughs>
อ๋อ
เฮ้ยเหี้ย
กูมาละ กูมึงโดนกู ลำแสงสเปซเซียมพิฆาตสัตว์ประหลาด
อ้าวหวยออกกูอ่ะ
ยิงตัวเองก่อนเลย
กูคนสุดท้ายเลยไอ้เหี้ยโดนเขายิงตลอด
อืม
ไม่ออกหรอกไอ้แก๊กสามสองโอ้โห
นี่ <laughs>
เหี้ย
ไม่ออกไม่ออกตัวด้วย
มี
เฮ้ยใช้โล่ด้วย
กูบอกเลย
แต่กบาล
เยี่ยเกินไป
นี่ไม่ติดไง
นี้
คนแรกเลย
กู
มึงเลย
กูเห็นตัว
เอ้าแบงค์อีก
แบงค์เหลืออีกนัด
แบงค์หมดแล้วป่ะ
เหลืออีกนัดเหลืออีกนัด
อ้าว
แบงค์เหล็กนัดหนึ่งแต่ว่า ลูกจริงเหล็ก
ลูกลูกจริงก็เหลืออีกนัด
เหล็ก
นี่
นี่ไง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลูกแบงค์ละ
อืม ไม่ชัดนะคนข้างๆว่ะ
เหมือนแบงค์เลยเพื่อน
เออไอ้แบงค์ว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ดูเกมมะเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงไม่ได้นับเหรอเขานับกันอยู่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ มึง
มาเลย
ใครเขานับกัน
ได้ฟังเขาบ้างไหมเนี่ย
สัตว์
ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นนะ
สองสองอ่ะเพื่อน
แบงค์ชัวร์
เออ
First person ด้วย
แบงค์ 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 แบงค์
นี่ไง
โอเคกูไปนอนรอเลยเหี้ย
มึงโดนกู
เหลือเหลือแบงค์ลูกเดียว
มึงโดน มึงโดน
เหมือนไอ้ปอนมัน
เอ้ยเหลือจริงลูกเดียว
กู
รู้ว่าตอนแรกกูยิงมันไหน
อืม
เห
ทดสอบี้ระบบหน่อยดิ
ย
ไม่ออก
เฮ้ย
เอาออก
เอา
เรียบ
<laughs> หมด
เนี่ย
ร้อย
หมดแล้ว
สองสองเนี่ยเอ้ยไม่ดิสองสาม
สองสาม
กูห้ามคนถัดไปกูห้ามไอ้เฮียนายแล้วกูว่าสองสามใช่ปะ
แล้วบอก
ใช่ แบงค์สามลั่นสอง
เฮ้ยเดี๋ยว
ยิงตัวเองได้นัดหนึ่ง
มึงอยากให้ตายป่าโมกเปล่า
เราเมื่อกี้โอ้ยเรา
นี่ไง
เอ้ารอด
อุ้ยดีแบงค์
อ้าว รอดอย่างนี้ก็โดนสิครับคุณนพรัตน์
อ้าว
ไม่ไง
มันโดดได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
เหี้ย
เดี๋ยวก็เมื่อกี้มันสองสามแบงค์ออกไปลูกหนึ่งกูว่าสุ่มยิงเลย
นี่รอเหรอ กูไม่รู้เลยคือเหี้ยอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน
ดูกี่เหลือกี่ลูกวะ
นี่ไงสัตว์อ้าว
โอ้ยไอ้เหี้ยลั่นหมดเลยไอ้สัส
หมดแล้วหมดแล้ว
เหี้ยชีวิตขึ้นอยู่บนอยู่กับความเสี่ยงไว้เพื่อน
เออถ้ายิงตัวเองมันได้ได้การ์ดจั่วได้การ์ดได้การ์ดฟรี
อืม โอ้ยเอ้า
เอา
เอ้ายังเหลือเหรอใครบอกหมดแล้ว
นี่ไงสัตว์เอา
โอ้ยไอ้เหี้ยลั่นหมดเลยไอ้สัส
หมดแล้วหมดแล้วเออถ้ายิงตัวเองมันได้ได้การ์ดจั่วได้การ์ดได้การ์ดฟรีได้การ์ดฟรี
อืม อืม ไอ้เหี้ย
ไม่นับไง ไม่ยอมนับไง
โหสี่สองอ่ะใครจะยิงก็ยิงเถอะ
ไอ้เหี้ยตะกี้คือกูไม่ได้ดูไอ้สัส
ถ้ามึงยิงแล้วออกตัวเองนะเหี้ยจัดเลย เฮ้ย
สี่สองไปหนึ่งแล้วเหลือสามสอง
อีกนัดไป
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
คิดว่าไงอะ
อะไร ผมไม่โดนหรอก ผมไม่โดนหรอก
นี่ไงไม่โดนหรอก
นี่เรียบร้อย
เต็มกระบา
สี่สองก็เหลือหนึ่งเอ้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งสามป่ะ
หนึ่งนี่คืออะไรรอดเหรอ
นาย
หนึ่งคือหนึ่งคือโดน
มา
นายมึงแต่งตัวละครได้เหมือนตัวเองดีไว้เหี้ย
ถ้าโดนนี่ เอ้ย กูดรอการ์ดก่อน
อีกทีนึง อีกทีนึง
ไอ้เหี้ยกูบ้าอยู่นะกดดิสัตว์สองหนึ่ง
อุ้ยโอ้โห
อ้าว
เรียบร้อย
วายมี
ทีนี้ก่อนเลย
แบงค์เหรอ แบงค์ปะ
ไม่ ไม่
แบงค์ปะ
ไม่ชัวร์เอาแบงค์
แบงค์ปะ แบงค์วะ เฮ้ยเหลืออีกนัดหนึ่งไอ้ไอ้ปอนโดนไหมเนี่ย
อ้าว อย่างนี้คือก็ตัวดีครับ
กูไม่ได้เล็งมึงเลย
นายฟอน
กูไม่ได้เล็งมึงเลยเมื่อกี้อะไรกัน
เรียบร้อย มามาเย็บกันมา
ไอ้ ไอ้แกดวงดีจัด
มีสุ่มกันให้มันนะ
ทำไมกูไม่ได้นั่งคนแรกมึงวะ
เมื่อกี้ว่าไงถ้าถ้าถ้ายิงตัวเองแล้วออกลูกแรกอะ
ไป
มาดิ
โป้ง
ก็ฮาเลย
เมื่อกี้มันเท่าไหร่
หนึ่งสี่ออกไปนัดหนึ่งแล้ว
ทีหนึ่ง
หนึ่งสามแล้ว
อ้าวเฮียลืมจั่ว
หนึ่งสอง เอาอีกเหรอ
เอาดิเอาดิกดเลยเฮ้ยเฮ้ยกดดิ เอาไว้คอน
บาย
หนึ่ง
เทนต์เว้ย
เยอะ
สองนะไอ้ดีบ้าอายุ หนึ่งสอง เมื่อกี้ว่าไงถ้าถ้าถ้ายิงตัวเองแล้วออกลูกแรก
เอาดิเอาดิกดเลยเฮ้ยเฮ้ยกดดิ
ไอ้ดีบ้าอายุ โป้ง
เอาไว้คอนเท
บาย
หนึ่ง
นต์เว้ย
เยอะ
สองนะไอ้ดีบ้าอายุโป้ง
อุ้ย
อ้า
อุ้ย
ว
เรียบร้อยหมดแล้ว
หนึ่งหนึ่งป่ะ
เรียบร้อย
หนึ่งหนึ่งแล้ว
ระบบสุ่มแล้วหลังจากเนี้ย
<laughs>
รอด
แล้วแต่มึงเล็ง
กดเลย
แบงค์
ใครอ่ะ
ยังไงก็ไม่
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
โดนแล้วเพื่อน
แบงค์
<laughs> ที่มันมาทางกูปะวะหรือทางพี่นายวะ
เรียบร้อยพี่นายครับ
ครับผม
เลือกเลยครับเลือกเลยครับ
พี่นายเมื่อกี้กูเห็นเลยอะกับปากกระสุนอะ
สวัสดีครับพี่
ปากกระสุนอะไอ้แก๊กเล็งมึงเลยนะเว้ยเมื่อกี้อะ
สวัสดีครับพี่มีพัสดุมาส่งครับผม
<laughs> โอ้โหย
สองสอง
มึงมาอีกอะ
เลยแจ็คยิงแบงค์หมดสี่ลูกอะเมื่อกี้
เออ
กูรอการ์ดก่อน
สองสองป่ะใช่ไหมสองสองกูลืมไปไหนเฮีย
ใช่ใช่สองสอง
โอ้โหเพิ่ม damage จะได้ไปปะโอ้โห
YouTube Other Player ดีวะ
curse อีก
ไอ้เหี้ยนี่ไง
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วออกจริง
โอ้โหออก
อ่า
เหลือนัดเดียว
ว่ามึงสองหนึ่ง
ไอ้เหี้ยดวงดวงเหี้ยกัง
อ้าวหนึ่งหนึ่งแล้ว
เมื่อกี้ทำอะไรกูนะไอ้เหี้ยโดน
อุ้ย
อ้
อ่าเรียบร้อย
ไอ้ควาย
าวเหลือนัดจริง
เรียบร้
เรียบร้อย
ว่ะไอ้
อย
อ้ายอ้าย
นนท์มึงมึงเอาเลย
เรียบร้อยครับ
มีคน
ไหนใครใคร
มึง
เออ
ไหนใครเลือดน้อยๆบ้างเอาเลือดมันเท่าๆกันดิ
เลือกเลย
นะ
เออ
อุ้ย
นะ
<laughs>
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
พี่นายแจ็ค โอ้โหเนี่ย
เนี่ยแก๊กเปิดยิงหัวตัวเองอ่ะแล้วโดนนัดแรกคือ
ถ้า ถ้าแจ็ค ถ้ายิงถ้ายิงออกแล้วแบงค์นะโคตรดวงซวยอ่ะ
เพราะว่าเม็ด เม็ดแรกเอาใครวะ
มึงต้อง save ตัวเองแล้วนะเว้ย
พี่นายยังไม่โดนยิงเลยนะเว้ย
อันนี้สองหนึ่ง ยิงตัวเองเหรอ
แน่นอน
ไอ้เหี้ย
หนึ่งหนึ่ง แกรกแกรก
อุ้ย
โอเค
อะไรนะไอ้หนู
ไม่ คนอื่นดิ
ไอ้หนู
กูจะไปเกิดแล้ว
เฮ้ยมันมันมันมีคนหนึ่งเลือดไม่เลือดเลือดเลือดยังเต็มอยู่เลย
แบ่ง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 นะ แบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน
นี่ไง
อ้อ
เออ
แบ่งๆกันไปได้ทุกโอ้โห
โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่โอ้โ
สี่สอง
ไอ้
ห
ไอ้อุลตร้าแมนก็เลือดเต็มนะเว้ย
จริง ลูกจริงสี่
เอ้ากูทำไมเลือดเต็มเหรอ
มึงหันไปดูดิเนี่ย
ไม่ออกไม่ออก
พาเลอร์ทัมเมอร์ตรง
นี่ไง
ไม่กระพริบเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียเมื่อกี้ว่าไงอ่ะ
โด น
มันเจอวิจิต
อะ
ไม่เมื่อ
วิทยาสาย
รออะไรล่ะ
กี้กูยิงไอ้นาย
ดาร์ก
อะรออะไรล่ะ
เมื่อกี้กูยิงไอ้นาย
เอายิงนายเหรอ
เออ
ยิงกูยิงกูทำไมอ่ะ
ยิงกูไปแล้วเอ้ยกูยิงไปแล้วครึ่งหนึ่งพี่นายอ่ะ
แบ่งแบ่งกันไงแบ่งแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน
พี่ยิงตัวเองเชื่อผม
อุ้ย
อุ้ยแบงค์ เดี๋ยวหมดแล้วดิแบงค์หมดแล้วดิ
ได้ เฮียแล้วไง
นะ
นายได้ได้นัดหนึ่งแล้วเว้ยนายนัดหนึ่งแล้วเว้ย
แบงค์หมดแล้ว
เขาบอกว่าคนที่อยู่ตรงข้ามเรา
ใช่เพื่อน
ไอ้นนท์อ่ะ
อ่ะเพื่อนเป็นคนที่อันตรายที่สุดนะเว้ย
เออ อุลตร้าแมนมันชนะเมื่อกี้
ใช่
ใช่ปะ พวกใส่อุ้ย
เออเออ
เฮ้ยโหเที่ยวโคตรเลือกรถก็น้อยมีโล่
รีซิแตน
มาดิครับ
ดรามาก่อน
อยู่กันนานๆอยู่กันนานๆอยู่กันนาน
ลีชลีช
มีสี่นัดอะมึงยิงไปอะมึงยิงไปให้หมดอะ
ลีชนี่คืออะไรวะ ลีช
ๆอยู่กันนานๆเดี๋ยวมันไม่หนุก
กูก็ไม่รู้ว่ะ
แวมไพร์ดูดเลือดมั้ง
กูยิงก่อนนี่ไงสัส
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูบอกว่าอยู่นานๆ
หัวหัวทิ่มเลย
อุ้ยเหี้ย
อยู่นานๆเหลือกี่นัดวะนัดสุดท้ายป่ะอันนี้
แล้วแต่ใจจะไขว่คว้า
เปลี่ยนการ์ด เปลี่ยนการ์ดใคร
ไม่มี
กูไม่มีเหมือนกัน
เหลือนนท์อ่ะ
เอาการ์ดกู
เฮ้ย
อืม
อืมไม่เอา
เชี่ยนนท์
กูเจ็บอยู่นะ
การ์ดไป
โคตรถึก
ครับ
แถมยิงทิ้งได้
ไอ้ปอมันจะตายแล้วไอ้ปอมันจะตายแล้ว
ตอนนี้อะไรเดี๋ยวกูยิงตัวเองให้ดูสามสองอ่ะมึงดูนะ
สามสองป่ะ
ตาย
มา มึงดูนะ เนี่ย russian roulette ไอ้สัตว์ Come on man
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> รอด
ไงล่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อีกทีป่ะล่ะ
ไปดิกูทิ้งด้วย
อีกทีไปอีกทีไปไป
มาดิ
ไอ้โลกไป
มาดิ
เออ
ไปไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคอนเทนต์จัดอุ้ย
เดียว
มาดิ
อุ้ยเหี้ยเลย
ตายแล้ว
ของงอกเลยนะ
ไอ้เหี้ยกูโดนพิษ หรืออะไรวะมันแบงค์ไม่ใช่เหรอ
ไอ้โดนชนะอีกแล้ววะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเป็นมนุษย์ยาวแห่งแสงไงรอดอยู่แล้ว
กูตายได้ไงวะเมื่อกี้ พิษเหรอ
ก็ออกไง
เออกูติดพิษตาย
อ๋อเออติดพิษตาย
อ๋อเหรอดิวิตา อ๋อ
ใช่
กูมาไอ้แก๊กตอนแรกเลยยิงยิงแบงค์ออกหมดสี่ลูกสี่ลูก
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วก็ลองยิงรอบก็ตายห่าไปเลย
<laughs>
สามสามอ่ะ สามสามแบบเต็มโม่
เอาดิ
กระบาลตัวเองก่อนเลย
เอาดิ ใจปะล่ะ
เฮ้ย
วน
ใจใจอยู่แล้ว
ไปเปลี่ยนมุม
โป้ง
เออ
สองสามอ่ะเฮ้ย
ดิ
ไอ้เจ๊ แก๊กใจใจไปแก๊กแก๊ก
สองสอง
กูเชื่อว่านัดต่อไปออกว่ะ
ใจใจไป แก๊กใจใจไม่ออกหรอกไอ้เหี้ย
เออ hit me วะ hit me up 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 อ๋อไลน์เอ้ย
ไอ้นี่ไง
เหี้ยแม่งดวงจัดว่ะ
แก๊กเหลือทีนึงเหลือมาทำไมวะ
ไอ้เหี้ยหมดแล้ว
อุ้ยแบงค์
นัดต่อไปออกจริงแล้วนัดต่อไปออกจริงแล้วนัดต่อไปออกจริงแล้ว
เฉลี่ยเลือดเฉลี่ยเลือดเฉลี่ยเฉลี่ย
แลกแจ็คอ้าว
อ้าว
อ้าว
อ๋อพี่นายกดซ่อนตัวเอง
เอ้า
ยิงไม่ได้
อ๋อ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าตาย
อันนี้สองหนึ่งใช่ปะ แหม
นั่นนี้ออกไหมพี่
ไม่สองไม่ไม่หนึ่งแล้ว
ใช่เหรอ
อืม
ใช่เหรอ
อืมอ้าวไอ้เหี้ย
ไม่เหลือนัดเดียวไม่ใช่หรอ
เนี่ย
เอ้า
หมดแล้ว
เดี๋ยวกูกูเล็งไอ้กูเล็งเล็งไอ้แก๊กแต่ว่ายิงโดนพี่ปอนคือเหี้ยอะไรวะ
เหลือนัดนึง ไม่ ไม่มันเหลือกระสุนเปล่าอีกนัดนึงไม่ใช่หรอ
หมด
ปอนลองยิงตัวเองดิ
หนึ่งหนึ่ง
แล้ว
ไม่รู้ว่ะ
เหลือหนึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่ง
กูไม่รู้ว่ะ กูใส่หมด
หมดแล้ว
ปอนลองยิงตัวเองดิ
หนึ่งหนึ่ง
ไม่รู้ว่ะ นี่ไงเหี้ยหนึ่งหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่กูตายคนแรกอีกแล้ว
นี่ไงกระสุนปลอมกระสุนปลอม
หนึ่งหนึ่ง
อ๋อหมดแล้ว ดวงไม่ดีฮะ
ไม่ลั่นสาม
ไอ้เหี้ยกู
อ้าว
ลั่นหนึ่งลั่นหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูตายคนแรกหลายรอบมาเถอะ
อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูเลือกผิดอ๋อกูลืมไปเหี้ยเอ้ยมันสามหนึ่งนี่หว่า
มึงว่าหวยออกว่ะ
เอาเดมลองเลย
เฮ้ย
ยิงไอ้นนท์ดิเหี้ยให้นนท์มันตายหน่อยวะ
รอดวะ เหลืออะไรเหลืออีก
หนึ่งนัดว่ะ
หนึ่งหนึ่งอะดิ
หนึ่งหนึ่งป่ะ
หนึ่งหนึ่งว่ะ
เอาไงอะ
ห้าสิบห้าสิบเว้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยตายต่อจากกูทุกรอบไปเลย
โอ้
<laughs>
โอ้โห
โห ไอ้เหี้ย
มึงยิงเลยมึงยิงเลยไอ้เฮีย
ถ้ากูยิงแล้วออกแบงค์นะกูร้อง
เมื่อกี้เท่าไหร่วะ
ต้องมีสักคนแหละว่าไอ้เหี้ยเกมเนี้ย
หกหนึ่งวะไอ้ห้าหนึ่งวะ เมื่อกี้
ห้าหนึ่งแบงค์แบงค์ลูกเดียว
ยิงออกแล้วแบงค์อืม
นี่ไง
เอ้าที่ยิงต่อคืออะไรวะ
อันนี้ไม่ออกอันนี้ไม่ออกอันนี้ไม่ออก
ยิงโดนเหรอ
อันนี้ไม่ออก
มีเลือดถูกเปล่า
ไม่ออกอะไรละครับไม่ออกอะไรละครับ
ไอ้เหี้ย
สับการ์ดอะไรมึงเรียกอะไรเนี่ย
เฮ้ยฮิวอ่ะ
เฮ้ยคิวตัวเองได้ด้วยวะไอ้เหี้ย โอเค
ไอสัตว์แม่งมีโล่ด้วยไอ้เฮีย
เหลือกี่นัดแล้ววะ ยิงไปหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งเหรอ
เหลือสองคนนี่อีกละ
จำไม่ได้แล้วว่ะ
เอ้ยการนี้มันทำอะไรได้วะสแต็กการ์ด
จำไม่ได้มึงก็ลอง
ยิงยิงไปสามแล้วพี่
นี่ไงเหี้ย
ไอสัตว์
ไอ้แกแม่งนักยิงแบงค์เนี่ยยิงแบงค์ทุกรอบ
เออ
เนี่ยโอ้โห สองหนึ่ง
สองหนึ่ง เชื่อเชื่อว่าหวยรอบนี้ออกว่ะ
โอ้โห
เอาออกจริงไอ้เหี้ย
โอ้ย ยิงดิ ออกเลย
แบงค์แบงค์แล้ว
อืม
ไม่มึงไม่ยิงตัวเองไว้กล้องมันจะได้เริ่มเริ่มคนแรกตาหน้า
โอ้ย
ไม่หรอ กูเพิ่งรู้
ไอ้เหี้ยลั่นนัดเดียว
มา จั่วก่อน
เท่าไหร่วะนัดเดียวเหรอ
ลั่นนัดเดียวเลย
ถ้าไอ้ปอนยิงตัวเองแล้วออกออกออกนะบวกเลยกูห้า
ลั่นนัดเดียวว่าเอาสี่
โป้ง
กูไปอีกไป
อีกทีนึงอีก
มาเลย
โป้ง
มาเลย
ตายตาย
มาเลย
อีกสักทีไหมอีกสักทีไหมยังไม่รู้เรื่องว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไหมเดี๋ยวพี่
เฮ้ยลืมเอ้าลืมจั่วการ์ดโอ้ยเอ้ยมา
เออ
เฮ้ยรอด
อุ้ย
มาดิ
เฮ้ย
สามนัดไม่โดน
ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบแล้วปอน
เฮ้ยหันทางใครเมื่อกี้อัน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าปืนมา
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนไปอุลต
ปืนอย่า
แบงค์
ร้าแมนอุลตร้าแมนไปอุลต
ปืนอย่า
แบงค์
ร้าแมน
ปืนอย่าชี้มั่ว
เหี้ยตายสักทีเย้
ปืนอย่าชี้มั่วซั่ว
เอาหมดแล้วนี่
ชักออกมาแล้วก็
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ยิง โอ้โห
เผื่อแบงค์มันจะมีสะเก็ดออกมาเว้ยไอ้เหี้ยสักนิดนึง
สองหนึ่งว่ะ
สกิลไหนมาไว้
มึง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 กล้าเสี่ยงแบงค์วะ
หืม
อันนี้คืออะไรหยินหยาง
กล้าดิเนี่ย
โอ้โหนี่ไง
อ้าวเนี่ยแบงค์
โอ้ยรู้แล้วว่าเล็งใครอ่ะไอ้เหี้ย
หยินหยางมันคืออะไรเมื่อกี้ไม่ได้อ่านด้วยไอ้เหี้ยโยนไปก่อน
หมูอ่านมาทำ
อี
อุ้ย
เรียบร้อย
แบงค์เรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ยเลือกชาร์จยิงเข้าตัวเองนะเว้ย
กูส่งมานะกูส่งมานะ
อะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเหลือนัดสุดท้ายไอ้ที่นี่
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
โง่ไหมเนี่ย มึงได้นับไหมเนี่ย
มา
เวลาด้วยเหรอวะไอ้เหี้ยไม่รู้มีจับเวลา
ไปสองนัด
รันรันสอง
เอ๊ะ นัดเดียวนัดเดียวแบงค์สองแบงค์สอง
ไอ้เหี้ยเลยอะ พ่อมึงอะสวย
อ้า ว หวยออกก่อนนะ
ฝากด้วยนะครับพี
เฮ้ยเปิดโลกแล้วป่ะ
่
<laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> หัวห้อย
ลูกจริงนัดเดียวออกด้วยเหรอครับจริง
ไอ้เหี้ยสองต่อหนึ่งเว้ย
เอ้ย เมื่อไหร่กูจะเลิกตายวะ
ไอ้ไร มึงมึงก็นับก่อนดิเมื่อกี้มึงก็ยิงตัวเองอย่ารั่ว
โอ้ ย
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ยินตัวเองมันหมดเวลาเมื่อกี้
อ๋อ มึงต้องรีบเลือก
อุ๊ยไปเลย
เพิ่ง
<laughs>
เอาเฮ้ยลืม
รู้ว่ามีเวลาด้วยอ่ะ
ลืมดูคุยเอ้ย
เหลือกี่
จะต้องมาเทเบิลการ์ดเลย
ว่ากูต้องซื้อจอใหม่แล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ใช่กดผิดกดอะไรวะเอ๊ะ
โอ้มันเอาสุดมันเอาสุด
โอ้โห เขาเอากาแบบไม่ตายอ่ะเกมเนี้ย
เอาให้แจ็คเลย
กานั่งนานสุดเลยอะ
เอาเอาโล่ออกเอาโล่ออกเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมันนัดเดียวใช่ปะ
เอาลืมลืมจั่วการ์ด
สองสามนัดอะ
โป้งโป้งแล้วเนี่ยโอ้โห สามลูกไม่โดนอีกแล้ว
จั่วการ์ดยินอย่างอ่ะอินเสิร์ต
เหลือเหลือนัดนี้วะ
กูว่าไอ้ปอตายต่อจากกูแน่นอนเลย
อ่าแล้วเมื่อกี้สามสามนัดไม่โดนเลย
เฮ้ยแบงค์
อ่า
นี่ไง
เอาแบงค์ว่ะ
นี่ไง
คุณหันปืนใส่ผมเหรอฮะ
ผมไม่ได้หันปืนใส่พี่แอนิเมชันมันคิดไปเอง
ได้เลย
เว้ย
<laughs>
เฮียอามา
อืม
damage คูณสองนัดเดียวเนี่ยอุ้ย
โอ้โห เฮีย
นี่ไง
กูต้องเข้าตัวเองว่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่งเฉยๆก็โดนไอ้แจ็คไม่ได้เล่นอีกแล้ว
จั่ว
ทำไมแจ็คโดนโดนข้าม turn นะ วิฝ่ายตรงฝ่ายตรงข้ามการ์ดปลดอาวุธคืออะไร
อุ้ยเหี้ย
อ้า
หมดแล้ว
ว
สานต่อด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยผิดทางเปล่า
กูจะตายแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
แล้วสุดท้ายป่ะอันนี้
เนี่ยนัดสุดท้ายเข้าหัวกูไอ้
ไป
ไอ้เหี้ยโดนแก๊กแม่งยิงออกจากแบงค์ไอ้เหี้ย
มันไม่ออกแล้วไอ้เหี้ยมันหมดแล้วมึงยิงเลย
หมดแล้วนี่ใช่ไหม
มึงอยากกด อาร์ ก็ได้
ใช่เปล่ามึงโดนหลอกแล้วไอ้นาย
หมดแล้วมึงยิงเลย
ใช่เปล่ามึงโดนหลอกแล้วไอ้นาย
เออ
เหี้ยมึงค้างนานจังวะ
อีกสักที
ไป
โป้ง
โป้ง
อุ้ย
แบงเหรอ
ไอ้เหี้ยพี่นายพี่ปอนกูดวงดีเกินสองนัดไม่โดน
ไปละ
ยังไงกูก็ตายอยู่แล้วขอยิงเสียงดวงหน่อยแล้วกัน ไอสัตว์ตายจริง
แบงค์เรียบร้อย
เรียบร้อยหวยออกไอ้นายวะ
มึงยิงว่าดิมึงยิงให้มันไม่โดนดิเพื่อนปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
นี่เต็มกระบะ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เหมือนจะเหมือนจะมาดีนะพี่ปอนเหี้ยดันพลาดยิงไม่ออกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวยิงแล้ว